ช่วงนี้ไปที่จังหวัดกระบี่นะครับ โดยทางผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ให้การต้อนรับนักศึกษาหลักสูตรการทัพอากาศ รุ่นที่ ห้าสิบแปด กรมยุทธศึกษาทหารอากาศ พร้อมบรรยายพิเศษยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัด บทบาทเสริมสร้างความมั่นคงของชาติครับ ที่โรงแรมเซ็นทราไลท์ภูพาโนรีสอร์ทจังหวัดกระบี่ นายสมชายหานภักดีปฏิมา ผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ให้การต้อนรับและบรรยายพิเศษ หัวข้อยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัดกระบี่ และบทบาทในการเสริมสร้างความมั่นคงของชาติ ให้กับนักศึกษาหลักสูตรการทัพอากาศ รุ่นที่ ห้าสิบแปด กรมยุทธศึกษาทหารอากาศ โดยมีพลอากาศตรีวรชาติทองสิริ ผู้บัญชาการวิทยาลัย การทัพอากาศ กรมยุทธศึกษาทหารอากาศ เป็นหัวหน้าคณะ พร้อมด้วยคณะอาจารย์นักศึกษา และเจ้าหน้าที่จำนวนกว่า หนึ่งร้อย คน เข้ารับการรับฟังบรรยายครับ
กรมยุทธศึกษาทหารอากาศ โดยวิทยาลัยการทัพอากาศ ได้เปิดการศึกษาหลักสูตรการทัพอากาศรุ่นที่ ห้าสิบแปด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งมีผู้เข้ารับการศึกษาจากหน่วยงานทางทหาร สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ข้าราชการพลเรือน พนักงานภาครัฐ และนายทหารจากมิตรประเทศ โดยกำหนดให้มีการดูงานและศึกษาภูมิประเทศภาคใต้ระหว่างวันที่ สิบหกถึงยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อให้ผู้เข้ารับการศึกษามีความรู้ทั้งในด้านการเป็นผู้นำ ความมั่นคง ยุทธศาสตร์ และการทหาร พร้อมเป็นผู้บังคับบัญชาและฝ่ายเสนาธิการระดับสูง ที่มีคุณธรรมและจริยธรรมต่อไปค่ะ